ข้อ 217 ก็ในเวลาจบคาถาแห่งเทพบุตรนั้นๆ ปุโรหิตคิดว่าบรรดาคุณเหล่านี้ คุณแม้อย่างหนึ่งไม่มีแก่เรา เราจะทำการกล่าวมุสาขอเครื่องประดับเหล่านั้นถือเอามาประดับโดยอุบายอย่างนี้ ชนจักรู้เราว่าปุโรหิตนี้สมบูรณ์ด้วยคุณดังนี้แล้วได้ทำอย่างนั้น เทพบุตรแม้เหล่านั้นให้เสิร์ดอกไม้สีสำรับแก่เขาแล้วไปสู่เทวโลก ในการแห่งเทพบุตรเหล่านั้นไปแล้วเวทนาเป็นอันมากเกิดขึ้นแล้วในศีรษะของปุโรหิต ศีรษะของเขาเป็นดุจถูกเหล็กแหลมอันคมเสียบแล้ว และเป็นดุจถูกยนเหล็กบีบแล้ว เขาถึงเวทนาแล้วคร่ำครวญอยู่ด้วยเสียงดังกล่าวว่าข้าพเจ้าพูดมุสาวาทถือเอาเสื้อดอกไม้เหล่านี้ประดับแล้วท่านทั้งหลายช่วยนำมันออกจากศีรษะของข้าพเจ้าเถิด มนุษย์ทั้งหลายแม้ช่วยกันนำเสื้อดอกไม้เหล่านั้นออกก็ไม่สามารถนำออกได้ ดอกไม้ได้เป็นเหมือนถูกตรึงด้วยแผ่นเหล็กพวกมนุษย์จึงอุ้มเขาไปสู่เรือน เขาคร่ำครวญแล้วสิ้น7 วันโดยการล่วงไป7 วันพระราชาทรงดำริว่าปุโรหิตทุศีลอย่าตายเสียเลยจึงรับสั่งให้ทำการมหรสพอีก เทพบุตรแม้เหล่านั้นก็มาอีกพระราชารับสั่งให้นำปุโรหิตมาแล้วทรงยังเทพบุตรเหล่านั้นให้อดโทษแก่เขา เทพบุตรทั้งหลายติเตียนเขาในท่ามกลางบริษัทว่า ดอกไม้เหล่านี้ไม่สมควรแก่ท่านผู้ทุศีลเลย ท่านได้เป็นผู้มีความสำคัญว่าเราจะกลวงเทพบุตรเหล่านี้ ผลแห่งมุสาวาทของตนอันท่านได้แล้ว ดังนี้แล้วเปลื้องเสิร์ดออกจากศีรษะของเขาแล้วไปสู่ที่ของตนตามเดิมเรื่องพราหมณ์มักพูดมุสามาในอรรถกถากการุชาดกในตติยวรรคแห่งจตุกนิบาต